ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
นายสมคิด ศรีบุปผา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองคูณ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2506 ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดท่าปอ จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนวัดยางคลี จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนตะพานหิน ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปกศสูง วิชาเอกการประถมศึกษาวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปริญญาตรีวิชาเอกการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ จังหวัดพิษณุโลก ปริญญาโทวิชาเอกจิตวิทยาการแนะแนว มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนวัดไดอีเผือก อำเภอทับคล้อ เป็นเวลา 2 เดือน รับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านลุงขี้หนู อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2529 เป็นเวลา 1 ปี รับราชการครูที่โรงเรียนวัดตากแดด อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร เมื่อพุทธศักราช 2530 เป็นเวลา 8 ปี รับราชการครูที่โรงเรียนวัดคลองคูณ อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เมื่อพุทธศักราช 2537 เป็นเวลา 22 ปี รับราชการครู ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหวาย อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2559 เป็นเวลา 3 ปี พร้อมกับรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองคูณ และผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังไคร้ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองคูณ เป็นเวลา 4 ปี รวมอายุงานที่โรงเรียนวัดคลองคูณ 26 ปี และมีอายุราชการรวม 37 ปี ความประทับใจในการทำงานคือได้กลับมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคยดำรงตำแหน่งครูผู้สอนจนเกษียณอายุราชการ คือ โรงเรียนวัดคลองคูณ คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จย่อมอยู่ที่นั่น
ความภาคภูมิใจ ในอาชีพรับราชการก็คือ รับราชการตั้งแต่นักการภารโรงครูผู้สอนจนกระทั่งผู้อำนวยการโรงเรียน และสุดท้ายได้มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนที่เคยสอนอยู่จากเป็นครูน้อย 22 ปี ปัจจุบันก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคือความภาคภูมิใจที่สุด และสิ่งสำคัญก็คือ ลูกชายได้สานต่อ นะความตั้งปณิธานของตัวเองว่าลูกชายได้ทำงานต่อเป็นข้าราชการครูต่อจากพ่อต่อไปครับ
นางมะลิวัลย์ มาเมือง ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวังหว้า เกิดวันที่ 8 ตุลาคม 2505 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนให้ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติในการแข่งขัน Impromptu Speech ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนนักเรียนให้ได้รับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติในการแข่งขัน Pictorial Writing ระดับประถมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลครูดีเด่นระดับประถมศึกษา จากผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ได้รับรางวัลและเกียรติบัตร 100,000 ครูดี ได้รับเกียรติบัตรครุชนคนคุณธรรม ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข ความภูมิใจหรือความประทับใจในชีวิตราชการ ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานวิชาการ งานธุรการ และงานพัสดุ และมีความตั้งใจในการทำงานและพัฒนาตนเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริตมาโดยตลอดชีวิตรับราชการ ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนให้นักเรียนได้รับความรู้ มีความกตัญญูและเติบโตเป็นคนดี มีคุณธรรม และมีอาชีพที่มั่นคง มีผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานที่ดีคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นครูผู้ให้ และมีความเมตตาต่อลูกศิษย์มาโดยตลอดจนลูกศิษย์ต้องกลับมาไหว้ทุกครั้ง คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมลิวรรณมาเมืองจากโรงเรียนวัดวังว่านะคะ วันนี้ก็จะมากล่าวความ รู้สึกที่มีนะคะ ต่อในวิชาชีพครู นะคะก็วันนี้รู้สึกอันดับแรกคือรู้สึกใจหายก่อนเนาะซึ่งจะพ้นจากอาชีพราชการแล้วในสัปดาห์หน้านะคะก็เหลือทำงานอีกสัปดาห์เดียวนะคะก็ความประทับใจที่มีอยู่ก็เยอะถ้าจะพูดตรงนี้ก็คงไม่หมดนะคะเอาที่สำคัญเลยก็คืออันดับแรกคือความภาคภูมิใจในการเป็นครูเป็นข้าราชการครูซึ่งมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่ากับเทียบเท่ากับอาชีพอื่นๆนะคะการได้ทำงาน ในสิ่งที่ถนัด ทำงานในวิชาเอกที่เราจบมาแล้วนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับเด็กๆแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยเพราะฉะนั้น เมื่อเราใช้ในวิชาที่ถนัดมาสอนเด็กเด็กก็จะได้รับความรู้ ครูไม่ใช่สอนได้อย่างเดียว ต้องสอนเก่งสอนดี ก็คนละอย่างกันนะคะ จบวิชาไหนมาจะสอนทุกวิชาก็ได้แต่ถ้าจะให้สอนดีได้มันก็คือวิชาที่มันตรงกับเอก ที่เราจบมาเด็กจะได้ความรู้มากนะคะ ประการต่อไปก็คือเราประทับใจใน การทำงาน นะของโรงเรียนการทำงานเป็นทีม นะโดยมี ผู้บริหารโดยผู้บังคับบัญชานะคะ เป็นผู้นำ นะคะเมื่อการทำงาน เป็นทีม ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วมีพลัง ทำแล้วเกิดความสำเร็จนะนั่นคือจุดมุ่งหมาย นะที่จะก้าวหน้าต่อไปในเรื่องของทั้งส่วนตัวของครูแล้วก็ของโรงเรียนนะคะ ก็มีความสุขนะคะที่อยู่โรงเรียนวัดวังว่าไม่ใช่แค่โรงเรียนวัดวังว่านะคะเคยอยู่สามบึงบาทมาแล้วก็ อยู่โรงเรียนวัดบ้านไทยน้ำมานะคะทุกอย่างก็อยู่อย่างมีความสุข นะเพราะเราอยู่ได้นะทำงานเป็น นะคะไม่เกี่ยงงานเพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขนะคะก็ประทับใจทุกสิ่งทุกอย่างนะที่ ผู้ร่วมงาน คุณครูผู้บริหารเด็ก นะคะ แล้วก็ถ้ามีอะไร ทางราชการหรือทางโรงเรียนนะต้องการที่จะให้ดิฉันไปช่วยเหลือนะในเรื่องใดก็ขอให้บอกก็เต็มใจที่จะไปช่วยเหลือนะคะท้ายที่สุดนี้ก็ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้คุณครูทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะก็เรือจ้างวางพาย ลำนี้ก็ขอ ยุติบทบาทแล้วก็เพื่อที่จะไปพักผ่อนแล้ว ทำอาชีพส่วนตัวต่อไปนะคะก็ คงมีเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
นางสุวรรณา จำปา ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลตะพานหิน วังสำโรง เกิดวันที่ 23 มกราคม 2506 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลงานที่ได้รับรางวัลระดับชาติ ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันการเขียนตามคำบอก การแข่งขันร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ผลงานที่ได้รับรางวัลระดับภาค ฝึกซ้อมนักเรียนแข่งขันธูปเทียนแพ เป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียนในการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก การแข่งขันการอ่านพินิจวรรณคดี ความภูมิใจหรือความประทับใจในชีวิตราชการ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ ปีการศึกษา 2552 จากฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้างานวิชาการมาตลอดอายุราชการ พัฒนางานวิชาการกับผู้ร่วมงาน เพื่อพัฒนานักเรียนและโรงเรียนให้มีความก้าวหน้ามาตลอด ตลอดระยะเวลาที่ได้เข้ารับราชการเป็นครูได้มีโอกาสสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความตั้งใจ เต็มใจ เต็มเวลามาโดยตลอด มีความสุขในการทำงานและภูมิใจในตัวเองมาก สามารถปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนให้นักเรียนได้รับความรู้ และการสอนเป็นงานที่ต้องปรับปรุงตัวเอง พัฒนาตัวเองตลอดเวลา ทำให้ดิฉันรู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตนเองเพื่อนักเรียนและเพื่อตนเอง อีกทั้งยังมีลูกศิษย์ที่น่ารัก นิสัยดี และสิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดคือลูกศิษย์ให้ความเคารพเรียกครูว่าแม่ คติประจำใจ ทำดีต้องได้ดี
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุวรรณาจำปา ตลอดเวลาอายุราชการที่เป็นครูมาประมาณ 38 ปี 5 เดือน ก็ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างทุ่มเทเสียสละ ให้กับชีวิตความเป็นครูให้กับนักเรียน มีความสุขใจอิ่มใจ ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จ ที่นักเรียนประสบความสำเร็จและตัวเองประสบความสำเร็จ ไม่เคยย่อท้อเพราะปณิธานตัวเองจะอยากเป็นครูมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เด็กๆแล้ว ชีวิตการทำงานก็มีทั้งเหนื่อย กับผู้ร่วมงาน แต่โชคดี ที่ เป็นคน อยู่โรงเรียนไหนก็ได้เป็นการยอมรับกับผู้บริหาร โรงเรียนแห่งแรกที่บรรจุคือโรงเรียนบ้านวังน้ำพัฒนา และได้ย้ายมา ที่วังเสปูน อยู่วังเสปูนอีกหนึ่ง ประมาณปีการศึกษา ก็ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดวังสำโรง ปัจจุบันเป็นโรงเรียนอนุบาลวังสำโรง ก็มาอยู่ที่ท่านผู้บริหารทุกท่านตั้งแต่ท่านผอ.ชำนาญติ้งชิง ท่านผอ.สุเกียรติทั้งทอง ท่านผอ.ยุทธการเทียนปัด และคนสุดท้ายท่านดร.ธยุทธสารจันทร์ ก็ให้ความอนุเคราะห์เป็นอย่างดี รับผิดชอบงานวิชาการมาตลอด บางครั้งก็ อึดอัดเครียด แต่ก็ได้เพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็สบายใจ สามารถพัฒนาโรงเรียนของอนุบาลจำหนิวังสำโรงให้มีความก้าวหน้า ตัวเองก็มีความรู้สึกเป็นสุขใจเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณ ท่านผู้บริหาร ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่ดี ขอบคุณน้องที่ดีและ ขอบคุณนักเรียนที่เชื่อฟังและสนับสนุนให้ตัวเองทำงานประสบความสำเร็จมาตลอดระยะเวลา 30 กว่าปี รักบ้านหลังนี้ อนุบาลจำหนิวังสำโรง ที่ อยู่มา 30 ปี ก็มาทุกวันวันละไม่ต่ำ 8 ชั่วโมง และ มีความผูกพัน ว่านี่คือบ้านของเรา ก็อยากให้บ้านหลังนี้ มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองต่อๆไป ให้เป็นที่อยู่ของน้องๆทุกคน ก็ขอ ให้ทุกคนมีความสุข เสียดายและคิดถึง ครูโรงเรียนนี้ ทุกคนจะเก็บความรู้สึกดีๆไว้ตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ
นางกัลยา ประสิทธิเขตรวิทย์ ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดคลองคูณ เกิดวันที่ 14 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2506 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดห้องเรียนดีเด่น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ปีการศึกษา 2537 จากสำนักงานการประถมศึกษาอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับทอง ติดต่อกันอีกหลายปี ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีการศึกษา 2554 จากคุรุสภา นักเรียนที่สอนได้เป็นตัวแทนศูนย์ประสานงานไปแข่งระดับเขตพื้นที่การศึกษา จากการนำวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่นมาประดิษฐ์เป็นของใช้ต่างๆ และจากการนำเศษวัสดุต่างๆ มาประดิษฐ์เป็นของใช้ เช่น ตะกร้าที่ใส่ของ โดยนำมาสอนนักเรียนในชุมนุมสร้างสรรค์งานประดิษฐ์ สามารถสร้างผลงานนำไปแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมทางวิชาการของนักเรียน ผลงานที่ทำยังได้นำมาขายเป็นรายได้ให้กับนักเรียนและต่อยอดเป็นอาชีพได้ ในปีการศึกษา 2563 ได้รับมอบหมายให้สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้แต่งเพลงต่างๆ และเพลงวันสำคัญทางศาสนา และเพื่อนำมาใช้ประกอบการสอนทำให้นักเรียนสนุกสนานกับการเรียนและจำได้ง่าย ส่งผลให้นักเรียนอ่านหนังสือได้ เขียนได้ จึงทำให้ผลการสอบ RT Retest อยู่ในระดับดีมาก ความภูมิใจหรือความประทับใจในชีวิตราชการ ภูมิใจหลายเมื่อฉันได้มาเป็นครู บรรจุอยู่โรงเรียนใหญ่ไกลเหลือเกิน ไม่คิดเมินชื่อบ้านใหม่ชัยเจริญ ครูใหม่เขินเมื่อถูกเชิญให้ยืนหน้า ครูใหญ่ว่าครูใหม่พวกเรามา แม่ครูขานักเรียนพากันทักทาย คิดมิวายเรียกแม่ครูของลูกศิษย์ ด้วยในจิตคิดเสมอคำว่าแม่ ยิ่งใหญ่แท้แม่ครูดูแลลูก รักพันผูกสร้างศิษย์ดีให้มากล้น มิย่นย่อต่อธงชัยในกมล ตั้งใจดลบ่มคนจนเต็มคน เป็นเรือจ้างแม้เหนื่อยบ้างไม่ห่างทำ บุญหนุนนำวิถีทวีผล ได้เวลาวางพายคลายกังวล สุขยิ่งล้นงานสร้างคนเต็มภาคภูมิ คติประจำใจ คิดดีทำดีเป็นแบบอย่างที่ดี
ความภูมิใจในอาชีพรับราชการครูคือการได้เห็นลูกศิษย์เป็นคนที่มีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและก็สังคม
นางยุพารัตน์ สายพัฒนะ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองหวาย เกิดวันที่ 15 มกราคม 2506 ผลงานที่ภาคภูมิใจ รับราชการสอนนักเรียนมานาน เป็นเวลา 41 ปี ความภูมิใจหรือความประทับใจในชีวิตราชการคือ สามารถเลี้ยงลูกให้เติบโตเป็นคนดี และส่งลูกเรียนจบปริญญาโทจากประเทศไทย 1 คน และจบปริญญาโทจากต่างประเทศ 1 คน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สวัสดีค่ะ คุณครูยุพารัตน์สายพัฒนะจากโรงเรียนบ้านหนองหวายนะคะ ความรู้สึกนะคะ รู้สึกมีความดีใจและภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เป็นครูสอนนักเรียนระดับชั้นป.1 ป.2 มาตลอด 41 ปี มีความภูมิใจและมีความสุขมากค่ะ ที่ได้เห็นนักเรียนตัวเล็กๆของเราอย่างนี้นะคะ อ่านออกเขียนได้ นี่เป็นลูกศิษย์รุ่นที่ 40 นะคะเนี่ย นี่รุ่นที่ 41 หน้าตาเนี่ยจิ้มลิ้มเชียว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอ่านออกเขียนได้เหมือนรุ่นพี่ๆเขาหรือเปล่า ไหนคุณครูอยากจะฟังคำว่าขอบคุณค่ะ ลองสะกดให้คุณครูฟังหน่อยสิคะ
นายเพ็ญ สงวนสิงห์ ตำแหน่งช่างไฟฟ้า ชั้น 3 โรงเรียนบ้านสามบึงบาตร เกิดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2506 ผลงานที่ภาคภูมิใจ เขียนป้ายต่างๆ วาดรูปภาพฝาผนังให้กับทางโรงเรียน ความภูมิใจหรือความประทับใจในชีวิตราชการ เป็นวิทยากรลูกเสือสามัญ สามัญรุ่นใหญ่ คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี ทุกวัน
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายเพ็ญสงวนศิลป์ อยู่โรงเรียนบ้านสามบึงบาท หมู่3 ตำบลวังสำโรง อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ตำแหน่งลูกจ้างประจำ หรือเป็นลูกจ้างเลื่อนขั้นเป็นตำแหน่งช่างไฟฟ้าชั้น3 ข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทำงานในโรงเรียนมาเป็นเวลา 34 ปี และได้ทำผลงานวาดรูปเขียนป้ายช่วยเหลือตามโรงเรียนต่างๆในงานตะพานหิน 01 ผมมีความภาคภูมิใจมากครับ และจะทำให้ดีที่สุดคติของผมก็คือพูดดีทำดีทุกวัน โรงเรียนที่ผมอยู่รู้สึกอบอุ่นมากตั้งแต่ผมมาอยู่ครั้งแรก เมื่อพ.ศ. 2532 วันที่ 16 มิถุนายน 2532 และมาถึงปัจจุบันนี้ ผมได้ทำงานมาใช้มาทางราชการเป็นเวลา 34 ปี 7 เดือนอีก 18 วันครับ ผมภูมิใจมากครับ ขอขอบคุณครับ
นายทองแท้ เภาอ่อน ตำแหน่งช่างไฟฟ้า ชั้น 3 โรงเรียนอนุบาลตะพานหิน วังสำโรง เกิดวันที่ 14 มกราคม 2509 ผลงานที่ภาคภูมิใจ ร่วมก่อสร้างอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนเช่น อาคารห้องสมุด และโรงจอดรถ งานไม้อื่นๆ ความภูมิใจหรือความประทับใจในชีวิตราชการ อาชีพราชการทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น คติประจำใจ ไม่พูดอวดรู้ให้ดูที่ผลงาน